ถ้านึกถึงพระประแดงนอกจากที่เที่ยวจะเยอะแล้ว ร้านอาหารพระประแดงก็ไม่แพ้กัน Today we are Yummy Diary ได้รวมทั้งหมดไปแล้ว 9 ร้าน มาแนะนำทุกคนให้ได้เก็บลง list จะมีร้านไหนกันบ้าง Let's just see it. Let's start อาทิวิตอาทิใจจะเป็นร้านคาเฟ่สไตล์ Japanese อยู่ติดกับป้ายรถเมล์เลี้ยวเข้าแยกป่าโถจะเจอกับคาเฟ่สุด cute บรรยากาศภายในร้านทำให้เหมือนย้ายเซิร์ฟไปที่ญี่ปุ่นกันเลยทีเดียว เพราะมีโชว์ skill การชงมัทฉะให้เราได้ตาแตกกันเลย ในส่วนของ dessert จะเด่นในเรื่องของมัทฉะและ toast ที่โปะด้วยไอศครีมวานิลลาสุดหวานฉ่ำมาที่นี่รับรองเลยว่ามีรูปอัพลง story แน่นอน เล่าลีก๋วยเตี๋ยวอยุธยา ชื่อร้านว่าซิ่งแล้วมีเรือหน้าร้านซิ่งกว่า ถึงจะเป็นก๋วยเตี๋ยว แต่ก็มีเมนูหลากหลายไม่แพ้กัน signature ที่ไม่ควรพลาด This is เกี๊ยวกรอบ ทานคู่กับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกต้มยำบอกเลยว่าสุดโซะมีให้เลือกทั้งเส้นเล็ก เส้นใหญ่ เส้นหมี่ น้ำตก น้ำใส ต้มยำ Yummy Diary ขอรับรองเลยว่า แค่ได้มาลองก็จะติดใจกับเส้นๆไปอีกนาน Let's go on บิงซูนมหกเป็นร้านฮาลาลที่บอกเลยว่าไฮไลท์ของร้านนี้ต้องบิงซู banana choc เท่านั้น และบิงซูที่มีให้เลือกมากกว่า 20 เมนู That is mad แต่ยังไม่จบแค่นั้น เพราะบิงซูนมหกชีมี main course ที่สุด so hot That is มาม่าต้มยำทะเลกุ้งไซส์บิ๊กเบิ้มที่เสิร์ฟร้อนๆถึงโต๊ะ และอาจจะเป็นร้านที่คุณนึกถึง every time ต่อกันที่พอดีใจโฮมคาเฟ่สุดฮิต ร้านนี้ไม่ได้มีดีแค่ coffee แต่บรรยากาศเต็มไปด้วยความสบายทำให้รู้สึกผ่อนคลายทันทีที่ก้าวเข้ามา ในส่วนของ Yummy Diary ติดใจพิซซ่าโฮมเมดสุดๆ และยังมีหวานเย็นที่ทำให้ชื่นใจแบบฉุดไม่อยู่ แถมมีมุมเล็กๆที่ซ่อนความ cutie และยังมีการ์ดเกมให้เราได้ have a good time with my bestie ป้าเหน่งลุงติ๊กผัดไทยหอยทอดเจ้าเก่าหน้าวัดคันลัดประตู1ร้านข้างทางเล็กๆที่ Exclusive เปิดมานานจนกลายเป็นตำนานของย่านนี้ เมนูเด็ดคือผัดไทยเส้นนุ่มๆ รสชาติจัดจ้านกลมกล่อม That's awesome ส่วนหอยทอดจากกระทะร้อนๆกรอบนอกนุ่มในหอมทะลุโต๊ะกันเลยทีเดียว อร่อยสมคำล่ำลือแบบ top notch ร้านก๋วยเตี๋ยวป้านะ ใครจะคิดว่าซอยเล็กๆย่านพระประแดงจะซ่อนร้านเด็ดแบบนี้เอาไว้ เมนูที่ห้ามพลาดคือก๋วยเตี๋ยวกะทิสุด delicious เครื่องแน่นจนแทบจะล้นชาม อีกหนึ่งความประทับใจก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟที่อร่อยไม่แพ้กัน ทานคู่กับลูกชิ้นปลาหมึกกรอบและปลาทอด บอกเลยว่า perfect combo แบบสุดๆ ร้านปังกะปายใครเป็นสายเที่ยวต้องห้ามพลาดร้านนี้ เมนูที่ต้องสั่ง มาม่าเกาหลีแฮมไข่กุ้งจัดเต็มทุกคำ เครื่องดื่ม Signature that is Go-Go and ชาไทย หวานละมุนดื่มเพลินจนวางไม่ลงเลยล่ะ และอีกหนึ่งเมนูที่ทุกคนชอบคือ ขนมปังฝอยทองนูเทลล่า ขนมปังกรอบร้อนๆตัดกับความหวานมันของนูเทลล่าและฝอยทอง คือความฟินขั้นสุด ร้านฮัทตำนานอาหารจานด่วนของพระประแดง ร้านนี้อยู่คู่คนพระประแดงมานานจนกลายเป็นตำนานที่ใครๆก็ต้องรู้จัก เมนู must try ของร้านนี้คือข้าวผัดอเมริกัน กินแล้วติดใจทุกคำ ไม่ว่าจะกินกี่ครั้งก็ต้องสั่ง นอกจากนี้ยังมีสเต็กจานด่วน รสชาติเข้มข้น และต้มแซ่บกระดูกอ่อนเปรี้ยวเผ็ดถึงใจ ถ้าต้องการบรรยากาศร้านให้ feel ภัตตาคารสุดพรีเมียม ก็ต้องสเต็กไดมะเท่านั้น เมนูที่ไม่ควรพลาด ยำตะไคร้กุ้งสดที่ทั้งแซ่บซีดสดถึงใจ และสปาเกตตี้ครีมซอสไข่กุ้ง ที่ทั้งละมุนหอมกลมกล่อมไข่กุ้งกรุบกรุบทุกคำคือความฟินที่ไม่ได้มีดีแค่สเต็ก แต่คือจุดมุ่งหมายของมื้อพิเศษที่ทำให้คุณประทับใจตั้งแต่คำแรกจนคำสุดท้าย